ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคน อยู่ไกลอยู่ไกลฝากความคิดฮอดคิดถึง ถึงพี่ถึงน้องครับ ช่วงสายๆ ทำหน้าที่การงาน ไปเป็น มือเป็นเว้นไปครับเป็นมือเป็นวันไปพาพี่น้อง เยี่ยมชมอัปเดต เปลี่ยนบรรยากาศครับ จากเฮาเบิง สวนผักแล้ว หลายมือหลายคลิปแล้วเฮาก็ได้ถ่ายทำ ที่สวนผักให้พี่น้องเบิง ที่นี่เฮาก็ เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง พาพี่พาน้อง เลาะ เบิงแยง รอบบริเวณในสวนของเฮา ครับพี่น้อง สำหรับ ฝรั่งกิมจูก็ได้รู้สึกว่าได้มากได้ผลอุดมสมบูรณ์ครับ สิ เบิดหุ่นแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าเขาสิเบิดหุ่นแล้วก็ได้ ผลผลิตอย่าง คุ้มค่าล่ะครับ เพราะว่า เขาสั่งรายได้ให้ ก็บ่น้อย ที่ได้รายได้จากเขา ก็กำลังออกหมากน้อย ออกงวยน้อยหมากน้อย ก็สิได้ เข้าน้ำให้เขาครับ พี่น้อง ให้เขาน้ำให้เขาเฮาก็ หาฝุ่น มาใส่เงาเขาครับมาใส่ เพื่อบำรุง ทั้ง เป็นสารอาหารให้เขาครับ ก็สิได้เขาน้ำเขาน้องให้เขาพี่น้อง รอออกมากับผลอีกครับเพราะว่าออกดอกหลายครับออกดอกหลาย คือ เขาก็ให้ ผลผลิตต่อเฮาอย่างดีครับ ครับก่อนอื่น ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านทุกชมรมทุกหน่วยงานทุกองค์กรไกลๆ กรรมกร หรือข้าราชการ ทุกคน ผู้เฮ็ดงานใน เมืองในหน้าก็ โดยความเคารพขอกราบสวัสดีทุกท่าน เรียนเชิญเข้ามา เมืองแย่งเยี่ยมชม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาหาเบิ่งยากครับพี่น้องวิวทิวทัศน์เฮาอยากเบิ่งเฮาอยากเปลี่ยนบรรยากาศผู้อยู่ในเมืองในนา อยากหา บรรยากาศ อากาศสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ยากเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่เข้าไป อยู่ในชนบท ในชุมชนในเมืองในนา ก็ อยากเห็นบรรยากาศทางทงไร่ทงนา ก็ ดีมากพี่น้องดีมากเพราะว่าเฮาอยู่แบบ เงียบสงบดีครับเงียบสงบดีทุก ตารางนิ้วตารางวาทุกพื้นที่ ก็ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ให้เฮาเบิ่ง ครับ บ่ได้ วุ่นวาย คืออยู่ในเมืองในนาครับพี่น้อง เพราะว่า คนทำงานในเมือง คนทำงาน เป็นอาชีพหลัก ก็ รู้สึกว่า หาเวลาว่างก็เทิงยากครับพี่น้อง หาเวลาว่างก็เทิงยากสิได้มา เปลี่ยนบรรยากาศเดือนเดือนโดนๆจังได้ มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซอง เป็นเทศกาลหรือ หน้าเทศกาลต่างๆจังได้ลงมาบ้านมาซองเนาะพี่น้องเพื่อนฝูง ครับสำหรับ ทุกคน ล้วนแล้ว แต่ฝากถึง ให้ส่งกำลังใจให้ ถึงทุกคนครับเพื่อนๆผู้ที่ เข้ามาเป็นหมู่เป็นพวกเบิ่งแยงเยี่ยมชม ทางสวนของเฮาช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ครับ กราบขอบพระคุณ น้องนุ่งลูกหลานครับพาเบิ่งการวางแผนจัดแจง ครับสิเฮาก็สิเฮ็ดเป็นระบบแบบนี้แหละครับ เป็นระบบเป็นคู่เป็นโซน ก็ได้วางแผน ส่วนตัวของผมก็ได้เฮ็ด ยกเป็นคู่ขึ้นมา ความกว้างความยาว นี่ประมาณ40เมตร50เมตรครับความกว้างก็สิประมาณ7เมตร ครับ7เมตรถึง6เมตรแล้วแต่ ระยะช่วง ของสภาพ ที่เราได้ตั้งคู่ ครับสำหรับ ส่วนทางนี้ก็สิคู่กว้างกว่าหมู่ ความยาวก็สิยาวกว่าหมู่ครับเพราะว่า ก็ เฮาก็ปลูกต้นไม้ ไอ้3แถวครับ3แถว เบิ่งเยี่ยมชมครับพี่น้องเขามาเยี่ยมชมเปลี่ยนบรรยากาศเฮาก็เบิ่ง ไปครับเปลี่ยนบรรยากาศไป ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน เฮาก็สรรหา ผู้ที่ มีใจชอบ สร้างสรรค์ ผู้มักก็มักคักอีหลีครับมักทางด้านเกษตรแต่ว่ามีโอกาสบ่มีเวลาอยากมาเฮ็ด อยากมาเฮ็ด ก็อยากมาเฮ็ดพอเราเขามาเบิ่ง ช่องทางสวนต่างๆ ก็ดีเบิดครับดีเบิดเพิ่นก็ได้วางแผน ให้สอดคล้องเข้าทาง จัดการจัดแจง ทางหัวสวนให้เขาระบบระเบียบทุกสวนเพิ่นก็วางแผน ได้ดีครับ นี่แหละครับพี่น้อง เฮาก็ บ่มีหยังมาฝากมาต้อนครับบ่มีหยังมาฝากมาต้อนมีแต่ วิวทิวทัศน์บรรยากาศกับคำบอกคำจา เป็นข้อคิดครับว่าเว้าไปนำเบิ่งไปนำภาพรวม เฮาก็เบิ่งภาพรวมไปนำครับ เพราะว่า เบิ่งรวมๆก็พอสิรู้อยู่ครับพี่น้องก็คงสิเข้าใจ ส่วน ผมก็ได้ทำคลิปไปหลายคลิป พอสมควร สำหรับน้อง สาเฮา เป็นการจัดเก็บน้ำไว้ถ้าใส่หน้าแล้ง ครับสำหรับ หล่อเลี้ยงพืช ไม้เหล่านี้ เพราะว่าช่วงระยะแล้งหน้าแล้งใส่น้ำ หลายครับเพราะว่าพืชไม้เฮาก็ ต้องดูแลเขา เขาน้ำเขาน้องให้เขาครับ ก็ สิมี เรื่องฝุ่น ฝุ่นคอกฝุ่นหมัก เฮาก็มาบำรุงรดน้ำให้เขา สำหรับในน้ำ พี่น้องในน้ำก็มีปลาแล้วเนาะ <laughs> ในน้ำมีปลากันในน้ำมีเขาแล้วพี่น้องปูปลาหน้าน้ำ ปูปลา เลี้ยงไป ทุกสิ่งทุกอย่างพวกหอย หลายสายพันธุ์ปลาก็หลาย สายพันธุ์เฮาก็เลี้ยงลงไปในหนองน้ำเฮา ครับปล่อยพืชผัก ปลูกลงไปเศษหญ้าเศษวัชพืช ล้วนแล้วเปื่อย เขาก็เปื่อยก็เน่าไปเป็น อาหารของปลาเขาก็เลยกิน ครับ พวกหญ้าพวกนี้เขาก็กินจังน้อยก็เหลือแต่กลางแหละพี่น้อง เฮาได้ ประโยชน์จาก พืชไม้หรือพวกหญ้า ที่เกิดขึ้นริม ข้างสระแล้วพี่น้อง ก็คือปล่อยเป็นธรรมชาติครับก็สีมี การเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ มันก็หลายโพดละครับหลายโพด แน่นหนาแน่นคักจนบ่ตัวใหญ่ละพี่น้อง แค่ดีคักปลานิ่นปลาในปลาตะเพียน กินนนจันทร์มีไว้แล้วครับเฮาก็ปล่อยลงไป เพื่อ หน้าแล้ง จักหน่อย เฮาก็เอาขึ้นมาจำหน่ายครับเฮ็ดปลาแดดเดียวเลยพี่น้อง เฮ็ดปลาหนึ่งแดดสองแดดเราก็ไปจำหน่าย ขายดีคัก ตัวน้อยบ่ตัวใหญ่ก็เอาไปขายได้ขายไว้พี่น้องเฮาเฮ็ดปลาแดดเดียว รอไปเรื่อยๆครับรอ พืชใหม่พันธุ์ใหม่ พวกที่เขาเรานี่ อายุเขายังพันได้บ่ทันให้มากให้ผล เฮาก็ เฮ็ดแนวอื่น เป็นอาชีพเสริม คือการ ปลูกพืชอายุสั้นเสริมไปครับ คือ ความ มานะเฮาก็ สร้างสรรค์ ด้วยคุณภาพ นะครับด้วยคุณภาพเฮ็ดจั่งใด เฮาอยู่บ่ได้สวนก็ห่างครับพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดให้อยู่ได้สวนก็บ่ห่าง หลายคนหลายท่านเป็นภาพเป็นข้อสงสัย เป็นข้อคิดแล้วครับ มันเป็นเชิงลึกจริงๆครับเฮ็ดภาคเกษตรบ่แม่น เบิ่งแล้วแล้วคือ เพิ่น คืออยู่ได้ ไปได้มาได้ อยู่กับตัวเฮานะครับ อยู่กับตัวเฮาที่พลิกผัน การดำรง หรือการพลิกหา การเฮ็ดธุรกิจ หรือธนาคาร เฮ็ดให้เป็นที่อารมณ์ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เฮ็ดให้เป็น ธนาคาร ให้มีรายได้ครับ เฮาฝากเงินไว้ ครับพืชไม้เขาเหล่านี้ก็ถือว่า ใหญ่ธนาคารมาไว้ทงมาไว้สวนแล้วครับพี่น้อง บอกง่ายๆ ต่อไป ก็คือ เป็นการ ฟื้นฟูอาชีพ ส่งเสริม ด้วยการ ฝากเงินไว้นำพืชไม้เขาเหล่านี้ก็บ่สูญเปล่าพี่น้องบ่สูญเปล่า มีแต่สิได้ดอกได้ผล ไปตลอดกาล ครับ ดีหลายหายแห้งแล้วพี่น้อง การ ฝากเงินไว้ กับพืชไม้พันธุ์ไม้เขาเหล่านี้อายุขัยเขาได้เขาเป็นหมากผล ต่อไป ลงทุนไปแล้วก็คือบ่สูญเปล่าแล้วพี่น้อง กำไร ก็สิได้ผลตอบแทน อย่างคุ้มค่ากับการรอคอย ของเฮาที่ได้ คอยถ่าเขาเอาอดไปครับพี่น้องอยู่ไปหาไปเฮ็ดไป อยู่ไปแบบสบายๆเฮาบ่ต้องไปซีเรียสครับ ผมว่า มันดีครับมันดีส่วนตัวของผมผมว่าดีที่สุดเพราะว่าเฮาบ่ได้ วุ่นวาย งานการของเฮาเฮาก็ เฮ็ดไปทำไป เฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิเกิด ความผาสุก เฮาก็พิจารณาด้วยการเฮ็ดการทำ มันยืนต้องเฮ็ดให้ยืนหยัดอยู่ได้ล่ะพี่น้อง ยืนหยัดอยู่ได้โดยสองขาเฮาล่ะ <laughs> โดยสองตีนสองมือเฮา คน คิดว่าการกระทำในภาคเกษตร เกษตรพอเพียง อยู่บ่ได้การใช้จ่ายหรือ บ่ได้เงินคู่มือ คือการแลกเอาแรงงานไปแลก แรงกายไปแลกแรงงานหาเงินหาทอง ตามที่จริงแล้ว ผล พอได้พอดี มันก็ อยู่ในนี้แหละพี่น้อง มองลึกๆครับมองลึกๆค้นหาลึกๆครับว่าการได้การไปการมา มันเป็น เม็ดเงิน ทางนั้นครับพี่น้อง เป็นเม็ดเงินทางนั้นเป็นการ เสาะซึมได้มื้อนั้นมื้อนี้ สามารถให้มี รายได้ ให้ได้หมุนเวียนล่ะครับหมุนเวียน นำหมวดสวนเฮานำบ้านนำเฮือนำครอบครัวเฮา มันก็อยู่ได้เท่านั้นพี่น้องเฮาเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สินำได้มาเป็นประโยชน์ เฮ็ดให้เฮา มีการ หมุนเวียน หรือรายได้รายจ่ายเข้ามา นั่นละครับ ทุกคนทุกท่าน สร้างผลงาน ของเฮาเฮ็ดไปแล้วก็ได้ผลงานได้ผลตอบรับตอบแทนที่คุ้มค่าและพี่น้อง ผู้ที่เขาเยี่ยมชมเพิ่นก็มีข้อสงสัย เอ๊ะหมาก พืชมาพืชไม้ยังบ่ทันเป็นหมาก เป็นผล ดำรงชีพอยู่แบบใด อันนี้คือความสงสัยของพี่น้อง ครับตามที่จริงแล้ว มันก็ได้แนวอื่นแหละพี่น้อง พืชใหม่พันธุ์ใหม่แล้วนี่เขาว่าไหนมาผลเฮาก็ได้แนวอื่นครับเฮาก็เฮ็ดไป สิ่งใดที่เป็นการที่ได้เงินเร็วๆพืชอายุสั้นเฮาก็ ฟื้นฟูอาชีพ ให้เป็นการ มีเงินรายได้เข้ามา ในครอบครัวเฮา บ่ได้ไปคิดหยังมากมายครับพี่น้อง การอยู่แบบ สบายๆสไตล์ เกษตรอีสานเกษตรคนจน เกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่คนอุดรนะครับผมคนอุดร ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวขนาดแท้ล่ะพี่น้องเฮ็ดด้วยใจ เฮาก็ มักแบบนี้ครับต้นโตผมมักแบบนี้ครับมักแบบธรรมชาติ อยู่ แบบเสียงฟังเสียงนกเสียงกา อยู่ตรงไหนตรงหน้าครับผมว่า อันมีความสุขดีครับหาความสุข ใส่ชีวิตบั้นปลายของชีวิตคนเฮา ความวุ่นวาย ประสบเจอมามากล้นแล้วหาความสงบครับ ที่ สร้าง ให้เฮา บ่ได้อยู่แบบ วุ่นวาย อยู่แบบหล่อแหลมคืออยู่แบบคนหมู่มากครับ นี่แหละพี่น้อง วิถี ชีวิต ของคนอีสานขนาดแท้ ก็เป็นไปแบบนี้แหละครับชีวิตจริงของลูกอีสาน ทุกคนคนอีสานบางคนบางท่านก็ความใฝ่ฝัน อยากเข้าไปอยู่ในเมืองในนา มันก็ เป็นการ ใส่ใจ ใช้เงินหลายครับใช้เงินหลาย การอยู่ในเมืองในนาล้วนแล้วแต่ความลำบาก บ่แตกต่างกันครับ ครับพี่น้อง เพื่อนๆที่เขามาเยี่ยมชม เฮากับเบิ่งครับเบิ่งภาพรวมเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าตามริมตาม ขอกคลองหนองสาขามผู้เฮากับปลูก พืชแจมแซมกันไปคือผมบอกพี่น้องฟังก่อนหน้านี้ครับ ปลาตัวน้อยตัวใหญ่ก็มีแหละพี่น้อง ลงไปในสาเฮาก็ได้กินปูกินปลาได้ติดไม้ติดมือ คือ ผลกำไรล้วนๆครับ กำไรล้วนๆที่เฮาได้ลงทุน บ่ไปใช้ดอกพี่น้องอยู่นี่ล่ะ ลงทุนไปแล้วมีแต่ออกดอกมหาศาลล่ะพี่น้อง ได้ อย่างคุ้มค่ามหาศาลล่ะครับ ครับ สำหรับ มื้อนี้บ่หลายพี่น้องรู้สึกว่า เมื่อย เมื่อยครับเมื่อย <laughs> เฮ็ดงาน อากาศก็เปลี่ยนแปลงครับคนก็เปลี่ยนอากาศ <laughs> เปลี่ยนตามสภาพสิ่งแวดล้อม พี่น้องขอโทษต่อไป บ่หาวบ่เฮิงปานใดมื้อนี้ <laughs> ก็ขอ พี่ขอน้องเข้ามา รับเยี่ยมชม เป็น บรรยากาศวิวทิวทัศน์ของ เกษตรอีสานครับ เกษตรคนจนแล้วครับพี่น้องเกษตรคนจน มันสิจนกับสร้างหัวมันโถว่าตั้งแต่เฮาบ่จนน้ำใจ <laughs> เฮารวยน้ำใจคือเก่าพี่น้อง เฮารวยน้ำใจเฮาบ่ได้จนน้ำใจ บ่รวยก็สวยได้พี่น้อง <laughs> เอาจริงยังไม่รวยก็สวยได้ครับจากธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาด้วยสองมือเรา เขาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดได้ครับฝากพี่ฝากน้อง ฝากลูกหลาน พิจารณาครับ พิจารณา ชีวิต วิถี บรรยากาศท้องไร่ท้องนาผมว่า มันโสภาพี่น้อง โสภาน่าอยู่น่า ชม ตื่นขึ้นเดี๋ยวไปใช้ก็มีแต่วิวบรรยากาศ สีเขียว อากาศดีสุดหายใจเข้าออกปลอดโปร่งแล้วพี่น้อง เฮา ก็ หลายๆท่านหลายๆคนก็ ใฝ่ฝันหา อยากอยู่แบบนี้อยากได้แบบนี้คำว่าอยากได้ก็อยากได้ก็เฮาก็ต้องเฮ็ดเอาพี่น้อง เที่ย ทางสวนเฮาทางตัวผมเสียสิได้ซ้ำนี่ก็เพิ่นแต่ตายพุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> ก็อยากให้ลูกหลาน ที่มีผู้ที่ ผู้ใด อยาก อยู่แบบบรรยากาศแบบนี้ ก็ให้ มาสร้างมาเรนิมิตนี่คือสวรรค์ของแท้ครับสวรรค์บ่ได้อยู่ ไกลจากตัวเฮาสวรรค์อยู่แค่ เอื้อมครับสวรรค์ของแท้สวรรค์บ้านนอกบ้านนาขนาดแท้ครับ เฮา เปรียบเทียบง่ายๆ สร้างสรรค์ เป็นบันไดไต่เต้าไป เบิกทางเป็นเบิกการเบิกทางสร้างอาชีพ พี่น้อง การเบิกทางสร้างอาชีพสร้างให้มีประโยชน์สร้างให้เป็นผล ประโยชน์และคุณทรัพย์ สะสม ด้วยการ เหตุการทำแม้นสิลำบากก็เป็นของเฮาครับ น่าภาคภูมิใจ แม้นสิลำบากเมื่อยล้า บ่คือรับจ้างผู้อื่นนี่พี่น้องเป็นแรงงานของผู้อื่นเมื่อยล้า มันบ่น่าภาคภูมิใจได้เงินมากก็ใส่เบิดอีพ่ออีแม่เอ้ยเมื่อยล้า นอนมือไกลหน้าผาก คนเฮา หาทางออกบ่มีครับ ท้ายที่สุดแล้วก็มีแต่ทางตัน มิฉะนั้นแล้ว เฮาก็ ออกจากปล่องทางตันครับพี่น้อง หันมา เริ่มนับหนึ่ง มันเฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้ทุกคนเฮ็ดได้ทำได้ คือผม ขอเอา สิ่งเหล่านี้ เป็นตัวอย่างของน้องนุ่งและชุมชนทั่วไป เยาวชน คนปัจจุบันนี้หรือรุ่นต่อรุ่นก็ให้ หันมาครับหันมา เบิ่งช่องทางภาคเกษตร สิ่งใดที่เป็น พิษต่อร่างกายเป็นมลพิษต่อสังคม หลวงลุงหลานก็ขอให้ จงอย่าเฮ็ดอย่าทำครับให้หันเข้ามา พึ่งทางช่องทาง ที่สิสร้างประโยชน์ให้แก่ตัวของเฮา และครอบครัว ชีวิตน่าชื่นชม น่าชื่นชมน่ายกย่องสรรเสริญล่ะครับพี่น้องเฮาทำ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์มีคุณค่ามหาศาล เป็นตัวอย่างของคนทั่วไป ไกลๆก็สามารถมารับรู้ดู เห็นหูเห็นเบิดครับเฮาสิดีอยู่ไสก็เห็นครับพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดแบบใดคนเฮา ตัวพื้นตัวบ่ได้ตัวเจ้าของกับตัวบ่ได้คือเก่าพี่น้องที่ชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำก็อยู่ที่ทำตัว มัวเมากับ สิ่งที่บ่ดี เฮาก็คิดเอาครับ มองลูกหลานทุกคน อนาคตต่อไปมือข้างหน้า เฮาสิไปพึ่งพา นำหยังครับ นำอันใด มันมองบ่เห็นครับทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้อง วางพื้นฐานสร้างรากฐาน สร้างอนาคต ผมว่ามันดีครับบ่ได้สัญจรร่อนเร่บ่ได้จากจรบ้านออกจากบ้านเมืองนอน อยู่กับครอบครัว มันก็มีความสุขครับพี่น้องหาอยู่ในนี่ละเงินทอง หาในหัวในสวนละพี่น้องขวดเคียอยู่นี่ละ เขามาหาเฮาเองครับ เฮามีทรัพย์สินเงินทองเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ อู่ทรัพย์สินเป็นธนาคาร แหล่งเงิน อุดมสมบูรณ์อาหารแหล่งอาหารที่สมบูรณ์พูนทรัพย์เงินทองเงินคำกำแก้ว เขากำลังเข้ามาหาเฮาพี่น้อง เขามาหาเฮา การเฮ็ดธุรกิจการค้าการขายบ่น่าอายครับ เฮามีแนวไปขายเฮามีแนวไปแลกเปลี่ยน เป็นการหมุนเวียน ถือเป็น ผู้ที่ยกนายกย่องสรรเสริญครับ คนบ่มีความอาย บ่มีความอายบ่มีความอดครับอายกับอด เฮาก็ต้อง ในทำในสิ่งที่ ให้มี อยู่มีกิน เป็น อย่างของครอบครัวเฮาครับพี่น้องของครอบครัวเฮาเฮาก็ต้องสู้ชีวิตด้วยการดิ้นรนด้วยการค้าขาย โดยการ หาช่องทาง ที่เงินที่เขามาหาเฮาค้าขายได้หมดครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่าง ปลูกลงไปปลูกหยังลงไปได้ค้าได้ขายเป็นเงินเป็นทองหมด เฮาบ่ต้องไปรอดวงรอวาสนารอวันที่16วันที่1หรอกพี่น้อง <laughs> นี่คือ การเฮ็ดการทำ คือการ เห็น ผล ในการปลูกสร้างปลูกฝัง เขาก็สิเป็น แรงเงิน ตอบโจทย์ให้เฮาต่อไปครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานทุกคน ให้เป็น ให้ ความคิด หูแจ้งตาใสให้หูแจ้งตาใสครับให้หูตาสว่างคือเบิ่งช่องทางจากช่องทางของผมแล้ว เพราะว่ายกผมเอาตัวอย่างมาฝากพี่ฝากน้องเพราะว่าเฮาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยง กุ้งเลี้ยงหอยในน้ำเฮา สามารถเอาขึ้นมาจับจ่ายเอาไปขายจำหน่ายได้ แม้เฮาสิขายราคาถูกกับของเฮาครับเพราะเฮาบ่ได้ไปซื้อต่อมือมาคือการค้าขายธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่าง พืชไม้พันธุ์ไม้พืชผัก ผลหมากรากไม้ต่อไปเป็นหมากเป็นผลเฮาบ่ได้ลงทุนไปซื้อ หากำไรเฮาปลูกของเฮาขึ้นมาแล้ว กำไรล้วนๆครับขายบ่เบิดก็บ่ใช่ปัญหาครับเป็นอาหารของปูของปลา เป็นเศษปุ๋ย หมักที่เฮา เฮ็ดไว้ให้เป็นประโยชน์ เฮาบ่ได้ไปซื้อต่อมือมาครับพี่น้องผลหมากรากไม้ของสิ่งของของเฮา ที่ปลูกฝังขึ้นมานี่ บ่ลุบทุนครับพี่น้องบ่ลุบทุนแท้ๆแน่นอนมีแต่กำไรล้วนๆขาย ทุกอย่างได้หลากหลายได้หลายก็ ทางตลาดเขาขาย ครับผู้ใดบ่มักหลายพี่น้อง ผู้ใดบ่มักหลาย เฮาขายถูก แล้วก็ได้หลาย เกษตรที่ดี ก็ต้องปราศจากปลอดสารเคมีครับเกษตรที่ดี ก็ต้องปราศจาก สารพิษสารเคมี เกษตรที่ดีก็ต้องอยู่ให้รอดล่ะพี่น้อง เพราะว่า ผมคำนึงจริงๆครับนำผู้บริโภค การเฮ็ดเกษตร ก็ต้องบ่เห็นแก่ตัวแก่ใด ฝากถึงทุกคนทุกท่าน ภาคส่วนเฮ็ดเกษตรพยายาม เอา ความคิดดีๆพวกกำจัดบ่วงหนอนมันก็บ่ใช่ปัญหาครับว่าจำเป็นต้องใส่สารเคมีพี่น้อง ว่าจำเป็นต้องใส่สารเคมี การทำลายชีวิตผู้อื่นเฮ็ดให้ผู้อื่น ปวดแข้งปวดขาแล้วครับสะสมร่างกายสารเคมีผู้ซื้อกินพืชผักพันธุ์ใหม่ต่อไปเฮาก็ เกิดอันตรายต่อสุขภาพ เมื่อฉะนั้นแล้วเฮาต้องคำนึงถึงผู้บริโภคและถึงคำนึงถึงตัวเฮา ผู้ ปลูกฝัง เฮาก็อยู่กับที่ เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างครับเฮ็ดให้เป็นแบบอย่างของคนทั่วไปสามารถให้วิชาการให้การ ความรู้การขาบงขานอน การศึกษาดูแล เฮาก็ บอกกันได้ ครับ เดี๋ยวความห่วงใยจากช่องทางของเกษตรฝากสุดท้ายฝากพี่น้อง เข้ามาเยี่ยมชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับเบิ่งไป ดีบ่ดีก็ดีเอารถพี่น้อง <laughs> ดีบ่ดีก็ดีเอาเรากำลังใจก็อยู่กับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่กดติดตามเบิ่งแง่ง ผมก็ที่ มื้อนี้เมื่อยครับเมื่อยฟังเสียงเว้าพี่น้อง <laughs> เมื่อยครับเมื่อยก็สิได้ทำงานต่อเอาสินค้า เข้าชุมชนครับจักหน่อยนี่แม่บ้านเพิ่นก็กำลังจัดแจง เอาสินค้ากับพืชผักเฮาเนี่ยครับเป็นข่าตะไคร้บักบวบ หลายหลายอย่าง นำเข้าชุมชนครับ เพื่อ ไปแลกเงินแล้วพี่น้อง <laughs> ชีวิตเกษตรคนจน ดิ้นรนต่อไปกำลังใจอยู่ที่ รอบตัวและครอบครัวทุกล้วนๆครับทุกคนสวัสดีครับพี่น้องมีความสุขทุกท่านครับ